นี่ครับผม น้ำพริกลุงหนานน้ำพริกตาแดงอร่อยที่สุดในสามโลกอร่อยถึงดาวเนปจูนครับผมส่งไปจังหวัดพิจิตรครับวันนี้นะครับผม มี เอฟ ซี จากยูทูบเบอร์ครับเพื่อนๆยูทูบเบอร์จากประเทศฟินแลนด์ครับผมส่งไปให้ ญาติๆครับผมที่จังหวัดพิจิตรครับผม โอเคครับผมโอเคครับผมสวัสดีน้องมินนะครับน้องมินสวัสดีผู้ชมก่อน ครับมาตลอดครับผมครับอ่านี่พรีเซนเตอร์ผมนะพี่น้องไม่ใช่ธรรมดานะ เป็นพรีเซนเตอร์ผมละครับผม ครับก็เดี๋ยวจะบรรจุครับพี่น้องกล่องเล็กใส่มาได้พี่น้องต้องใส่กล่องใหญ่นะครับ ตอนนี้นะครับผมต้องเลือกกล่องใหญ่ๆ นะครับ ครับอันนี้คุณหนึ่งคุณคำหนึ่งนะครับ ช่องจากประเทศฟินแลนด์ครับผมเปิ้ลสั่งครับผมคือส่งไปที่จังหวัดพิจิตรนะครับ ส่งไปที่ญาติๆนะครับผม เดี๋ยวจะบรรจุใส่กล่องแล้วก็จะส่งไปพิจิตรนะ วันถึงวันไหนน้องพรุ่งนี้หรือว่ามะรืนประมาณ วันฮือพี่น้องเนอะประมาณใช้เวลาประมาณสองวันครับวันนี้นี่ส่งมาได้เตือเพราะว่าขวายละนะครับผม ครับเดี๋ยวลองดูก่อนเออลองวัดจอมเอาครับผม เอ่อลองลองดู เจ้าน่าจะน่าจะ มันมีที่ว่างอยู่ละ มันมีที่ว่างตรงนี้หน่อยหนึ่ง เจ้าเจ้าแม่นแม่นแม่น ครับตอนนี้นี่อาศัยน้องมินพี่น้องเนอะมานี่ต้องเปิ่ง เปิ่งน้องตลอด <laughs> ดูแลนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นนางเอกช่องของผมคนหนึ่งเนอะน้องมินนี่นะครับผมเพราะว่า อันได้ออกคลิปบ่อยๆนะครับเพราะว่าถ้ามาส่งน้ำพริกเมื่อใดก็จะจะได้ออกมาอันนะนะครับ ครับอันนี้เป็นพรีเซนเตอร์ผมผม ขออนุญาตแล้วเนาะว่าเอาลง YouTube ตัวเนาะเอาลงยูแล้วก็ลง Facebook ตัวนะครับผมขออนุญาตน้องมินแล้วเนอะพี่น้อง ไม่ใช่ว่าเขาระดับละล้วงเขาขออนุญาตเจ้าตัวเบิ้ลละนะครับ ครับกำลังบรรจุพี่น้องเดี๋ยวเราดูขั้นตอนการบรรจุไปเรื่อยๆนะครับ อ่าน่าจะได้พี่น้องร้อยกระปุกครับผมตอนนี้นะฮะ จะขึ้นน้องเขาลองลองลองใส่ลองเรียงงามๆ ครับ น่าจะผ่านอยู่เนาะ น้ำหนักกับลูกแฮปปี้อันหมดแล้วกะ
หมดแล้วเจ้า
โอ้หมดแล้วพี่น้องได้พอดีนะงามขนาดเลยครับผมครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองพับ ครับลองลองลองแปลงแปลงเปียงเปียงดูเออนี่นอนนอนนอน เออนอนเอาลองนอนลงเตียงดู ได้พี่น้องได้อันนี้ได้ครับผมได้ได้ได้ นะได้ได้ได้งามเทปเอ่อเทปเลยแหละ นะครับอันนี้อาศัยน้องเขาละ เยี่ยมมากเลยครับผมอันนี้นี่มืออาชีพแท้ๆนะครับผม ต้องอาศัยน้องเขาตลอด กล่องลำไยพี่น้องแต่เอาใส่แต่ข้างในเป็นน้ำพริกตาแดงนะครับเพราะว่ากล่องกล่องน้อยบ่มีพี่น้อง กล่องน้อยใส่บ่พอครับเพราะว่าตั้งตั้งร้อยกระปุกเนาะ ครับ ต้องดูว่า น้องเขาบรรจุหีบห่อนะครับ นี่มืออาชีพมืออาชีพของแท้พี่น้อง มาเมื่อใดก็ได้เปิ่งนะครับผม ครับดูด้านในครับพี่น้องข้างนอกเป็นลำไยครับข้างในเป็นน้ำพริกตาแดงอ่า โลค่ะประมาณ
หกกิโลเจ้า
โอ้หกกิโลกับพี่น้องเหยนะครับ หนักหนักพอสมควรน้ำพริกร้อยกระปุกอยู่ที่ประมาณหกกิโลนะครับ อันนี้อันนี้ยังต่ำนะยังไม่ได้ใส่อะไรอย่างเข้าไปแต่เป็นว่า ถ้าใส่อย่างอื่นเข้าไปโอ้โหน่าจะหนักกว่านี้นะครับผม ครับตอนนี้น้องกำลังขี่ อยู่แล้วพี่น้องเนอะขอเอาที่อยู่ของน้องเขาก่อนนะครับ ครับตอนนี้ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่น้องติดป้ายครับผมป้ายหน้าห่อนะครับ แต่สุดท้ายกว่าสุดท้ายก็คือจ่ายสตางค์พี่น้อง <laughs> สุดท้ายกว่าสุดท้ายก็คือจ่ายสตางค์นะครับผม นะครับต้องพึ่งพาอาศัยน้องมินตลอดนะครับถ้ามาที่นี่นะครับ ครับผม ครับพี่น้องบรรจุหีบห่อเรียบร้อยครับผมครับส่งไปที่จังหวัดพิจิตรครับผม ป่ามะขาบอำเภอเมืองนะครับผมคุณอัชรานะครับผมครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณน้องมินด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ ครับผมขอบคุณน้องมินตัวแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับยูทูบเบอร์แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามมาโดยตลอดครับผม ครับเฌย์ เหมราชกินแอลม่วนไผ่บะม่วนเฮาม่วนครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ
น้ำพริกลุงหนาน ลำแต๊แต๊เจ้า